สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแพรวพราว Channel นะคะ วันนี้นะคะแพรวจะมารีวิวกระเป๋า Chanel นะคะ กระเป๋าที่ผู้หญิงทุกคนใฝ่ฝันนะคะทุกคน แบรนด์ Chanel เนี่ยเป็นแบรนด์ที่แพรวชอบมากๆเลยนะคะทุกคนคือ เรียกได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งในใจนะคะ ซึ่งรุ่นที่ยอดฮิตมากแล้วก็ไม่มีไม่ได้เลย นั่นก็คือ chanelclassic นะคะกับ chanelboy เนาะเป็น 2 รุ่นของ Chanel ที่ฮิตมากๆเลยนะคะ ยังไงนะคะ เดี๋ยวแพรจะมารีวิวแต่ละตัวนะคะ แล้วก็เปรียบเทียบนะคะให้ดูกันนะคะว่าเราควรจะซื้อตัวไหนก่อนดีถ้าเป็น Chanel ใบแรกนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะอ่ะไปดูกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนเรามาเริ่มกันที่ chanelclassic นะคะ ของแพลเป็น chanelclassic เป็นหนังคาเวียร์นะคะ ไซส์ 10 นิ้วนะคะ ใบนี้ถือเป็นเจ้าแม่ของ Chanel ได้เลยนะคะทุกคน เพราะว่ารุ่นนี้ก็คืออยู่มานานมากๆนะคะ เป็นรุ่นที่คลาสสิกมากๆ แล้วก็อยู่มาตั้งหลายหลายกี่หลายปีแล้วนะคะ ทุกคนก็คือนานมากแล้วจริงๆนะคะ ใบนี้นะคะเป็นหนังคาเวียร์โอ้โห สวยมากทุกคนเหตุผลที่แพลเลือกหนังคาเวียร์นะคะ เพราะว่าแพลรู้สึกว่ามันดูแลง่ายนะคะ ทุกคนมันดูแลง่ายมากๆนะคะ หนังตัวนี้ แล้วก็ใบนี้นะคะเป็นใบแรกเลยนะคะ ที่ซื้อมานะคะ รู้สึกว่า มัน เป็นใบที่ต้องมีอ่ะคือทุกคนต้องมีอ่ะใบเนี้ยนะเราก็เลยเลือกที่จะซื้ออันนี้ก่อนนะคะ ทุกคนแล้วก็นี่นะคะก็จะมารีวิวให้ดูนะคะ ตัวเปิดกระเป๋าเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนก็หมุนปึ๊บขึ้นมานะคะ ของแพลเป็นอะไหล่เงินเนาะเป็นอะไหล่เงินข้างในก็ แพลค่อนข้างชอบคลาสสิกมากเลยนะคะก็รู้สึกว่ามัน detail มันค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ใช้ได้หลากหลายโอกาสนะคะ แล้วก็เหมาะกับบุคลิกแพลเนาะนี่ค่ะข้างในก็คือเก็บของได้เยอะนะสำหรับแพลคือแพลรู้สึกว่ามันเยอะเอาไปเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็คือครบนะคะก็คือพร้อมอ่ะอันนี้คือความชอบส่วนตัวเรานะ แล้วแพลอ่ะชอบเป็นอะไรเงิน เพราะว่าแพลเหมือนไม่รู้สิเขาชอบเงินมากกว่าทอง แต่ว่าจริงๆทองก็สวยแต่คิดว่าเงินอาจจะเหมาะกับเรามากกว่านะคะ หนังตัวนี้คือดูแลง่ายง่ายมากทุกคนคือ หนังอ่ะมันยังพองอยู่เลยเห็นไหมมันไม่ต้องดูแลอะไรมากนะคะเปื้อนอะไรก็เช็ดได้ง่าย แล้วก็มันจะเป็นทรงเห็นไหมคะมันจะนูนๆก็คือแบบดีแล้วก็ข้างหลัง มันจะมีช่องใส่นะคะ มีช่องใส่แบบใส่บัตรใส่อะไรอย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ ก็มีช่องนี้ช่องหนึ่ง ก็คือใส่พาสปอร์ตอะไรได้นะคะ แล้วก็ช่องข้างในนะคะ เป็นใหญ่ๆแบบนี้เลย ส่วนตัวแล้วชอบใบนี้มากๆ เพราะว่ารู้สึกว่าถือได้หลากหลายแบบ แล้วก็ใช้ได้บ่อยนะคะ คือถึงแม้ว่ามันอาจจะดูหรูหรานะทุกคน แต่สำหรับแพลคือแพลรู้สึกว่าแบบสมมติแพลแต่งตัวแบบธรรมดาชิวๆอย่างนี้นะคะ อยู่บ้านอะแพลก็สามารถ สะพายอันนี้ก็คือแบบมันทำให้ลุคดู complete มากขึ้นนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะสะพายให้ดูนะคะ อันนี้สามารถสะพายได้2แบบนะคะทุกคน ก็คือแบบนี้ แบบนี้นะคะ กับ ดึงขึ้นมา แบบนี้ แล้วก็สะพายด้านข้างอย่างนี้นะคะทุกคน ถ้ารู้สึกว่าแบบใบนี้มันสวยอะสำหรับแพลคือแพลแบบชอบแพลเนี่ยแค่แต่งตัวธรรมดาแล้วแพลรู้สึกว่าแค่สะพายแค่นี้นะคะ ก็คือจบแล้วอะทุกคน มันแบบ มันเรียบหรูอะดูดีถึงแม้เราจะใส่เสื้อผ้าธรรมดาแต่ว่า พอแบบมีกระเป๋าปุ๊บก็คือจบนะคะ สวย ส่วนตัวแล้วชอบใบนี้มากๆ ของแพลไซส์10มันเหมาะกับแพลมากนะคะ แพลคิดว่าเหมาะไซส์10เนี่ยเป็นไซส์ที่เหมาะกับผู้หญิงไทยนะคะ ตัวเล็กๆเนาะ ถ้าใครตัวเล็กกว่านี้ ก็จะดูเป็นไซส์9ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครตัวใหญ่กว่าแพลอาจจะเหมาะกับไซส์11หรือเปล่านะคะ ก็เป็นไซส์ที่ใหญ่กว่านี้ ก็ลองดูได้นะคะ แต่ไซส์เนี่ยคือฮิตมากๆ ราคาอยู่ที่ตอนแพลซื้อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วนะคะ อยู่ที่ 179,000 นะคะ ทุกคน แต่ว่าราคามันขึ้น Chanel นี่คือเป็นแบบ คลาสสิกนี่คือแบบขึ้นเยอะมาก ราคาตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ 220,000 อะทุกคน คือแรงมาก รู้สึกว่าแบบราคาแรงมากนะคะ ต้องมีอะใบเนี้ย เพราะรู้สึกว่า อยู่ไปนานๆมันก็แบบมูลค่ามันเพิ่มนะคะ ถึงแม้ว่าโอเคอาจจะไม่ได้กำไรแบบอย่างนั้นนะ แต่มันกำไรใช้อะทุกคนเราก็โอเค happy แล้วนะคะ เพราะเราซื้อมากะใช้อยู่แล้ว แล้วก็เนี่ยเราใช้มาหลายปีแล้วนะทุกคน แต่บอกตรงว่าสภาพยังดีอยู่มากๆนะคะ หนังก็ยังปูดยังหนังยังแบบไม่ยุบอะหนังไม่เหี่ยวอะแล้วก็แบบทรงเซิงอะก็ยังดีอยู่ทั้งที่แบบ แพรเป็นคนใช้ค่อนข้างระวังแหละ แต่บางทีก็แบบมันก็ใช้บ่อยแล้ว แต่ยังรู้สึกว่า มันโอเค มันแบบขอบมุมมันก็ยังแบบไม่แย่นะคะ มันก็คือแบบมันก็มีแบบลอกๆไปบ้างนิดหน่อย แต่ว่ามันถือว่าโอเคเลย ค่ะทุกคนก็ใบต่อมานะคะเป็น Chanel Boy นะคะใบนี้นะคะเป็นหนังคาเวียร์เช่นเคยเพราะแพรชอบหนังคาเวียร์มากตรงที่มันดูแลง่ายนะคะแล้วก็ทนทานเนาะ แต่ไซส์อันนี้เป็นของแพรเป็นไซส์8นะคะไซส์8เพราะแพรชอบจริงๆแพรค่อนข้างชอบกระเป๋าใบเล็กๆนะคะแล้วแพรรู้สึกว่าแพรเป็นคนตัวเล็กก็เลยรู้สึกว่าตัวเองน่าจะเหมาะกว่ากับไซส์8มากกว่าไซส์10นะถ้าเป็นตัว Chanel Boy เพราะแพรรู้สึกว่าถ้าเป็นไซส์10อะมันดูใหญ่ถึงแม้ว่ามันจะเท่ากับคลาสสิกแต่เวลาสะพายอะแพรรู้สึกว่า8มันน่ารักกว่านะคะสำหรับผู้หญิงตัวเล็กเนาะแล้วก็สิ่งที่ชอบมากๆของบอยก็คืออะไหล่นะคะอะไหล่มันสวยมากทุกคนอะไหล่มันแบบ อย่างเงี้ยมันมีความเท่นะคะตัวเนี้ย ใบเนี้ยเนี่ยคือใส่ได้ในลุคเท่ๆลุคสบายๆนะคะ ก็ อันนี้นะคะฟังก์ชันของมันนะคะทุกคนนี่ มันเป็น ที่เปิดใช้คือเปิดข้างๆอย่างนี้กึ๊กขึ้นมานะคะ ค่ะด้านในนะคะ มันจะเป็นแบบโล่งๆเลยทุกคนมันจะแค่นี้เลยนะคะก็คือโล่งๆไปเลยนะคะ ตัวนี้ก็ถามว่าใช้งานง่ายไหมก็ใช้งานง่ายตรงที่มันโล่งเลยมันก็ถ้าเป็นไซส์10อะแพลเดาว่ามันคงเก็บของได้เยอะกว่านี้แต่อย่างแพลอะแพลใช้ไซส์8แพลว่ามันก็เก็บได้ก็คือเก็บได้ประมาณนึงเลยแบบแพลใช้เพียงพอนะคะถ้าคนที่ไม่ได้พกอะไรมากเนาะทุกคนมันก็จะใช้เพียงพอตัวเนี้ยเนี่ยเหมาะกับลุคเท่ๆใครแบบแต่งตัวเท่ๆก็เหมาะกับ Chanel Boy นะคะส่วนตัวแพลแล้วก็คือแพลแต่งตัวค่อนข้างหลายสไตล์เนาะมันก็เลยแบบก็ได้ใช้แหละคือ Chanel เป็นอะไรที่แพลได้ใช้แบบตลอดนะคะ มันสวยแล้วก็แบบมันเข้ากับชุดง่ายด้วยความที่แพลเลือกสีดำทั้งสองใบด้วยเพราะว่าแพลรู้สึกว่าแบบถ้าเป็น Chanel รุ่นนี้ก็ต้องเป็นสีดำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หลักการของการสะพายของมันนะคะบอยเนี่ยมันจะสะพายได้เยอะแบบหลากหลายกว่านะในความรู้สึกแพลหนึ่งก็คือแบบสะพายอย่างนี้ ก็คือสะพายแบบสะพายข้างนะคะเอ้ยสะพายแบบเอาสองสายชนกันปกติก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะหรือว่าสะพายแบบสายยาว แต่แพลรู้สึกว่าแบบบอยอ่ะมันยาวไปหน่อยนะสำหรับแพลรู้สึกว่าแบบเนี้ยเวลาสะพายมันแบบมันห้อยไปหน่อยนะคะก็เลยแบบรู้สึกว่าคลาสสิกอ่ะมันแบบมันพอดีกว่าแต่ว่าเนี่ยมันก็โอเคอ่ะทุกคนคือมันก็สวยนะคะแล้วก็อีกแบบหนึ่งที่แพลสะพายก็คือแบบนี้ แบบบางทีแบบเบื่อสองแบบนั้นก็จะสบายแบบนี้ไปด้วยนะคะ เป็น นี่เลย ก็จะเท่ๆอ่ะสบายแบบใช้ในลุคประจำวันก็คือน่าจะได้ดีกว่านะคะ แต่อ่ะ ตัวนี้ก็คือสวยงามนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอะไหล่รมดำนะทุกคน เราชอบเป็นอะไหล่รมดำเนาะเพราะเรารู้สึกว่ามันเข้ากับแพรวมากกว่านะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบสีทองก็ซื้อเป็นอะไหล่ทองก็ได้สวยเหมือนกันนะ ค่ะทุกคนมาเราก็มาถึงเวลาที่สรุปกันนะคะ ว่าถ้าเกิดผู้หญิงคนไหนก็ตามนะคะ ที่อยากซื้อ Chanel ใบแรกนะคะ ควรจะซื้อรุ่นไหนมากกว่ากันนะคะ เป็นคลาสสิก 10 นิ้ว หรือว่า boy 10 นิ้ว หรือว่า boy 8 นิ้วแบบที่แพลใช้นะคะ ส่วนตัวแล้วแพลมองว่าคลาสสิกนะคะ เข้าได้กับทุกลุคมากกว่านะคะ ถึงแม้ว่ามันจะดูหรูแต่จริงๆแพลว่ามันเข้าได้มากกว่านะคะ หมายถึงว่าถ้าซื้อมาแล้วก็น่าจะได้ใช้ประโยชน์มากกว่า แล้วมันเป็นรุ่นที่คลาสสิกอะทุกคนคือมันอยู่ตลอดกาล ราคาก็แรงขึ้นเรื่อยๆ จนแบบจะซื้อไม่ไหวแล้วนะคะ แต่ว่ามันใบเนี้ยคือควรจะต้องมีนะสำหรับแพลคือใบแรกที่ควรจะต้องมีนะคะ boy เนี่ยก็สวยเหมือนกัน แต่แพลคิดว่าก็เป็นใบที่2ได้นะคะ ทุกคนก็คือ2รุ่นเนี้ยก็เป็นรุ่นที่ต้องมีแหละ แต่ว่าแค่ใบไหนจะมาก่อนนะคะ แต่แนะนำว่าใบเนี้ยราคามันก็แรงแรงขึ้นมากๆนะคะ แรงกว่า boy นะคะ boy ตอนนี้น่าจะไปประมาณ150,000นะคะ ทุกคน หรือว่า160,000แต่ว่าคลาสสิกตอนนี้คือ220,000ราคาแรงมาก ถ้าให้แพลแนะนำใบแรกก็ควรจะซื้อใบนี้ก่อนเลยนะคะ แต่อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าตัวเองมีลุคที่เท่ๆชอบ boy มากกว่าอะไรเงี้ย อันนี้แพลก็รู้สึกว่าแบบใช้ boy ก็ได้ คือ2รุ่นเนี้ยรุ่นไหนก็ได้นะคะ ต้องมีติดตู้นะคะ อย่างน้อยสักใบหนึ่งนะคะ ก็แล้วแต่ทุกคนนะว่าทุกคนจะชอบแบบไหนนะคะ แต่แพลคิดว่ามันควรที่จะมีทั้งสองใบเลย <laughs> โอเคค่ะ แต่ใดๆก็ตามคือ แพลก็คลิปนี้นะคะไม่ได้จะเป็นการอวดแต่อย่างใดนะคะ แต่อยากให้ทุกคนนะเห็นถึงข้อแตกต่างนะคะ แล้วก็ประสบการณ์การใช้งานจริงๆของแพลนะคะ ว่ามันเป็นยังไง